สองหน่วยละจะเอาไปตำแจ่วน้ำแจ่วอันกระโดดจืด ย่อจืดจ้า เอาอดเอาแหล้ว
ไอ้มึงไปใส่
อันไหน
ตาคารุ
สิไปเก็บมะนาว สบายดี สบายดี พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกคน แล้วเราสิไปเก็บมะ มะนาว มะนาวอยู่หลังบ้าน มะนาวอยู่หลังบ้านช่วงนี้อันนั้นยามฝน ข้างหลังก็จะหกหน่อยหนึ่ง แล้วบัดนั้นไอ้ลิงหักสิมาตัด มีบ่ล่ะมะนาว เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อันนี้แม่นอัน ข่า อันนี้แม่นทูน ต้นทูน โอ้ย มีอยู่ มีอยู่ พอดีสุก พอดีหน่วยสุกๆไม่ได้เลย นี่ เสี่ยวตัวนี้ อืมหนาม น้ำไหลๆนะ เอาตัวนี้ก่อน สองหน่วยละ เสี่ยวไปตำแจ่ว น้ำแจ่วอัน กระโยจืนปะตุ้ยเฮ็ดกระโยจืนกิน เอาไปเบิดบอก มีอีกตัวนี้ สามหน่วยละ ไป พอละ มาเสี่ยวไม้อัน มาใส่กล้องโอ้ย จับถ่ายเลยค่ะ ไปไปตำแจ่ว บิวกันแนะนำ เอ้บิวเล่นเกมโรบอก
เอ้า
อ๋อเป็นอย่างตรงงูอ่ะซื้อใหม่เหรอบิว โอ้ยแดงแดงเจ้าจะสุกวนลูกชายค่อย อืม นะมักนำเลย ปะตุ้ยเราเห็นอัน ยอยอจืด ยอจืดจ้า พามาเบิ่งส้ม ส้มปะตุ้ยเมื่อวานนี่ สองอัน อ๋อ อันนี้ส้มของแท้เด้นี่ ใบตองน้อยๆ ส้มหั่นเกือบซ้ำใบตองเลยนี่ อันนี้ก็แมนได้ยังห่อประตูได้นับบ่ ส้มเฮ็ดเอง เฮ็ดเองแซ่บเอง ขายเด้อส่งออกส่งออกต่างประเทศ <laughs> แม่ยางแม่ยางแม่อยู่นี่นะ แม่มาเก็บผักนางเลิศ มาเก็บผักนางเลิศลูก
นะ
ฮะ
ไอ้วิวคนน่ะ
ไอเบียวฮอน เอาอดเอาแหล้ว ไอเบียวเก็บผักซอยแม่ไหม
โบ
นี่ เก็บผักนางเลิศ เสียงยุงได้ยินเสียงยุงบ่ทุกคน ผักนางเลิศ เกิดอยู่ในสวน
หิมะ
มาเก็บหอมปาน หอมปานอยู่หน้าบ้าน คนไทยเอื้อนงาหม่อนบ่ต้นอันนี้ งา แห่งเด่นแห่งแตกเลยนี่ ตัวกุดกูดนี่ก็กินได้ แต่ว่ามันบ่งาม <laughs> ได้ยินเสียงไอ้บิวว่า <laughs> ให้อยู่แหละ เก็บหอมลาบ หอมลาบช่วงนี้บ่งาม เสียงไก่ เสียงหางไก่ เสียงหางคน มาละ เอา แดงแดงแดงบ่คูบบ่คูบ
หมูหมูป่าหมูไปใส่หมูไปใส่
อันไหน ไม่ไม่เออ มาเด้อกินยอจืนพันยอจืน
ไม่อยากกิน
อยากกินแล้วลูก
หมูไหน
ผักเก็บตามบ้าน พอแล้ว
มีป้านนี่ยังบ่เซานะยังฟังฟังอยู่นะ พวกเจ้ามาเป็นโตแล้วอะ
วิวมันบ่าได้อันทิศเดียวเนาะ มันช่วงนี้ยามฝนนะเนี่ย
แข่งฝนไป
พยาธิหลาย
กูยังบ่ได้เว้าหยังหน้าที่อั่นเว้าซะละเออคันเพิ่นถามกูกูสิได้เว้าให้ฟังนี่ซั่นก็บอก
อืม
อืม
ปัญหาแท้ๆเลยปะตุย อยู่เฮา
อืม
กับไอ้หลิงผิดกันย้อนน้ำอีหลีได้เฮาซักเครื่องบ่ได้เลยนะคือแบบคันเราอาบน้ำหั้นนะ เฮาเปิดก๊อกน้ำบ่ได้เลยล้างถ้วยก็บ่ได้ต้องให้เราอาบน้ำแล้วก่อน <laughs> จึงอัน นั่นน่ะนะ จึงได้ใช้น้ำ
ต้องมันเย็นบ่ได้ฉัน
หืม
เออ
เอามาเอามา
อืม
ไปเบิด
หืม
เบิดเบิด
แบบเบอ
อืมยังอยู่สามสิบสามพุ่นน่ะ
อืมแบบเบอไปสั่งของอืม
เราชอบ
อืม
อืมมันลิ้นนั่นน่ะ
โอ้
คำนั้นมันแบบเบิดเก่าบอกมันเอาไปสาก
โอ้แม่
บ่ได้เบิด
กินก่อน เอาไปสากแล้วลูกกินก่อน
คุณจำมันค้างมึงอย่าว่าแม่แบ่งให้ อืม
อืม อย่าง
เดี๋ยว เอาจะลิ้นซ้ำกันไหม
โอ้ มา
เอิ้นเอื้อหวานไหมเอิ้นเอื้อหวานเอื้อเพิ่ง หั่น หวานเอื้อเพิ่งเอากินกะโย ไอ้บิวกินเบิดได้บ่สิ
เอิง
นี่ เพิ่งหวาน กินกะยอนี่นะ
อย่าง ไห
<laughs> อยู่โทรศัพท์นี่นะ
อืม
อยู่โทรศัพท์นะ
อืม
เอิ้นน้ำผึ้งน้ำหวานกินกับ yor juen
อืมเนี่ย
อืม
เนี่ย
ยังบ่มา
อืม
เจ้าโทรมาหาเขา
ยัง ยังยังไม่ได้โทร
อืมไม่ใช่อย่างนี้
เออแม่ป้าออกมา
บ่มี
ให้เพิ่นนั่งเพิ่นบ่นั่งเพิ่นไปนั่งพุ่น
ว้าย
มามากินกะยอสิ โอ้
อืม
อร่อย ได้ปะ โอ้ เสียงอัน เสียงฆ้อง อืม ได้ยินเสียงตีฆ้องจั่งซี้นะ คิดเห็น พู้นน่ะ รุ่นนั้นครูบาอ้ายจั่วแต่กี้
เบรกรถดิ คันเบรกหัวปัก
อืมยำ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 
อืม ไผเอาน้ำมาตั้งบัง
น้ำค่อย
<laughs> เอาออกไหม <laughs> เครื่องตีกลองแรงแล้ว ได้ยินคือว่าบ่ได้ยินว่ะ ก็ตีว่ะ
โอ้เจ้าบ่ได้สนเนาะ
แม่นว่ะ
มัน มันไม่ใช่
มาไปลิ้น ไปลิ้นกับหมู่ ไปลิ้นกับหมู่
ไม่อยากกินอ่ะ
ว้าย
อืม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 ฟังฟัง
อืม
กินกินลูกกินโลด
ไม่อยาก
มาจัง
ไม่อยากตังสะดุ ตาสะดุ
ตาสะลงหยัง ครับ